ชาดกชาติที่สองร้อยสามสิบเอ็ด ปุณณนทีชาดก ปุโรหิตผู้ฉลาด สบายแพร่บัวสดเป็นผู้ลำผู้ร้องให้พี่น้องได้ฟัง ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่า เป็นคนต้องรู้จักระลึกถึงบุญคุณของผู้อื่น พุทธนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่า เราจะเป็นผู้กตัญญูกตเวที คุณที่ผู้อื่นทำแล้วแก่เราย่อมไม่สูญสิ้นไปเปล่า ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ย ละคนเอ้ยคนหมู่เฮานี่มีความดีไปคน อย่างขั้นผู้ใดเป็นสร้างกะสร้างคนละเรื่องบ่เครื่องแท้ แม่นดังกัน นอคนเออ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  โอ้ยนอ มาฟังก่อนต่อเรื่องพญาใหญ่พมทัตปุโรหิตก็มีหลายแต่ละคนกะหารกา การทำงานเอาหน้าเอาตานั่นมีแต่ โบราณเฮาแล้วพี่น้องมันหลายแท้แต่สนคน คืออำมาตย์ผู้ต้นของท่านพญาหลวงถือก้นของคนคอยสิใส่ความหาเรื่องการของเมืองของบ้านสิ้นกันมาแต่นิท่านทำกล่าวแก่เอาไว้ ตั้งแต่นานพระราชานอท่านมีครั้งหนึ่งหูเบาฟังความเขาปุโลผู้บดีนั้นมาแจงมาแถลงแปลงลิ้นหาความมาใส่ปุโรหิตผู้อยู่ไกล แล้วเลยได้ห่างนคร จากเมืองแบบรีบร้อนรีบร้อนหอบเสือขนมอนไก่นครกรุงศรีลูกเมียกลับไปพร้อมเดินขมอมอาศัยบ้านแถวชายแดนน้ำพวกเผาการเวลาลวงเข่าปีคอยห่างนคร พระราชาคิดย้อนใจขนอดกันยิ่งหาเลยฝากกาหรือนกอันจีไฟหรือต้มเขียนคำก่อนลงท้ายอภัยกันให้ฟ้าวเตา ปุโรหิตอ่านแล้วก็เลยแป้วก็อยู่ใน ราชวังเพิ่นได้คิดหอดหวนหาพระราชาคนิ่งถึงหอดเฮาคนิ่งพอควรสิไปของอขอขมาโดยดังคำสั่งมาหอดแล้วอันเป็นแป้วให้คอยลืมเฮาควรใจป่าปื้มป่าปื้มบ่ควรวิตถือสาธรรมดาของเมืองต้องเสือฟังหลายทานคนหมดเมืองหมดบ้านบ่มีไผสิฮักฮอเฮาไปเหมิดสุนาโลกานี่หากบ่มีพระราชาสั่งสีให้เฮาไว้ขึ้นกับในนิทานคำสอนเพิ่นว่ามาแนวนี้การเป็นคนคะนิ่งพอความดีนั้นไว้ ก่อน บุญคุณควรละเลิกย้อนบ่ควรทิ่มเจ้าปล่อยวางโสภาสิทธิ์กล่าวอ้างเพิ่นเขียนบอกคาถาว่ากตัญญูโนภาวิสุสมากตะเวทิโนเอ้ยจื้อจำเอาได้ นาจโนอเมหสุอัปปกัปปิต กัตตังวินะสัจติได้นั่นเฮาควรหูปองกตัญญู ถูกต้องบุญคุณล้นแก่เฮา มันบ่เสียหายแท้เป็นเป้าไปใส เพิ่นตัดบัวยังมีใหญ่บ่ห่างไหลไก่เว้นบัวมีใหญ่มีเส้นกะเฮียนเห็นหูอ่านเป็นตำนานโนแท้แท้เฮาคืนบ้าน เพิ่นอาภัยคันเอาไว้ ตาวนครเออเออเออ โอ้ยโน โอ้ยโน
พุทธนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่า เราจะเป็นผู้กตัญญูกตเวที คุณที่ผู้อื่นทำแล้วแก่เราย่อมไม่สูญสิ้นไปเปล่า